เคทีนี้มาพูดถึงผลงานส่วนตัวของเราสองคนกันบ้าง
ครับ ครับ
หลังจากจบโชว์วันนี้มีแผนจะไปไหนกันไหมครับ
แพนจะไปไหนเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนครับผมก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆผมไปได้หมดเลยครับก็วันนี้ฟรีครับ free day
ดีเดย์
ใช
แล้วอู๋ล่ะครับ
่
วันนี้ก็อยากจะไปเที่ยวจนเช้าวันใหม่ เหมือนกัน
เฮ้ย
เจอกันเจอ
ก็คือต้องยอมรับว่าเราก็ทำงานมาอย่างหนักหน่วงนะฮะ แล้วก็ต้นปีก็มีเวลาหยุดบ้าง เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาหยุดเป็นเวลานอน
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะไปเที่ยวให้เราหมดแรง
อืม
แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปที่ไหน จริงๆก็มีเพื่อนๆ standby รอไว้แล้วฮะ เดี๋ยวรอเลือกจุ่มว่าจะไปที่ไหน
อื
อ๋อโอเค
ใช
ม
่
แล้วล่าสุดพูดถึงเรื่องเมื่อกี้เรื่องครอบครัวล่าสุดเห็นเราซื้อทองให้คุณยายด้วยเป็นมีมอีกแล้ว เป็นมีมอีกแล้ว ยังไงก็เล่าเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังหน่อย
<laughs> อาม่าเนี่ยเขาชอบทองมาก ผมรู้มาตั้งแต่เด็กๆเลย คือผมก็เลยแบบว่าซื้อทองให้เขา แล้วคือแกก็เป็นสไตล์สไตล์อาม่าเลยอุ้ยไม่กล้าใส่แล้วเขาก็พูดไปกันแต่ใจเขาชอบ แล้วผมอะชอบต่อปากต่อคำกับเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ที่เขาบอกโตไปจะทำอะไรกินผมก็บอกทำไข่เจียวกินไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปแต่ก่อนตอนเด็กก็ไปเต้นอยู่หน้าทีวีบอกมึงหลบไปกูจะดูทีวี <laughs> อย่างงี้ ผมก็เลยแกล้งแซวว่านี่ไม่เป็นไรหรอกอาม่า เดี๋ยวอาม่าตายไปอู๋ก็เอาคืนเอง แต่ว่าแซวเล่นแซวคนแก่เล่นมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาแบบ
อืม
อายุยืนขึ้นไปเรื่อยๆนะ ผมบอกเขาว่าตอนนี้เขาแปดสิบแล้วนะอาม่านะผมบอกว่าเก้าสิบเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้ปีละเส้นเก้าสิบนะอาม่ายกแขนไม่ขึ้นแล้ว
อืม เออ
อ่าอาจจะเต็มแขนเลยถูกไหม
ใช่บอกอาม่าอยู่นานๆก่อนเพราะว่าเพราะว่ากว่าจะถึงร้อยเนี่ย ค่อยเอาคืนก็ได้ไม่ต้องรีบ
อ่า
เอ่อช่วงนั้นอู๋จะได้กำไรละโอเค
อ่าเราไม่รีบไม่รีบเนาะ
ไม่รีบไม่รีบแต่ว่าก็เล่นกันด้วยความเอ็นดูครับรักรักมาก
เป็น moment น่ารักน่ารักของครอบครัวไปแล้วออฟโรดนะครับปีใหม่นี้เรามีเซอร์ไพรส์ที่บ้านยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อจริงๆผมให้เงินเดือนอยู่แล้วครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ก็คือเพิ่งวันเกิดแม่ไปครับผมก็เพิ่งให้ให้เงินแต่ผมไม่ค่อยเปิดเผยอะไรเท่าไหร่ของผมจะเงียบๆครับใช่ก็แต่ก็ให้เขาอยู่ตลอดครับ
เป็นซุ่มๆแบบเป็นเงินเดือนให้คุณให้คุณแม่ไป
ช่วยที่บ้าน ซุ่มๆเป็นเงินเดือนให้คุณแม่ไปก็มีของสุดพิเศษให้ไว้บ้างแต่ว่าแบบถ่ายรูปเก็บไว้ดูเองอะไรอย่างนี้ครับใช่
แล้วอย่างเมื่อกี้เราพูดเรื่องวันเกิดวันที่สิบเอ็ดมกรานี้จะมีวันเกิดของคนคนหนึ่ง
อา
วันเกิดปีนี้เป็นยังไง่บ้างต้าห์อู๋ มีแผนมีมีมีธีมเตรียมไว้หรือยัง
คอ ธีมประกาศไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นโต๊ะจีนนะครับแล้วก็มีแบบว่าเป็น
เป็นยังไงบ้าง
feel แบบว่าเหมือนมีงานวัดด้วยมีซุ้มอะไรต่างๆนะครับก็ไปเล่นสนุกสนานนะครับผมกับแฟนคลับแล้วเดี๋ยวจริงๆมาม้าอาม่าอีอากงเพื่อนก็จะไปด้วยอะไร
อื ม
ออฟโรดแล้วครับมีมีเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์ไว้ให้พี่ต้าห์อู๋อย่างนั้นเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับวันนี้เขาต้องยิ่งใหญ่อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นว่าเดี๋ยวคาดหวังอะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์อีก
โอเคผมไม่ได้ยินแล้วลืมไป
เออ อะไรนะครับ ยังไม่ถึงเลยครับ
จริง
ใช่แต่เดี๋ยวผมรวบยอดไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีเดียวครับไม่ใช่ไม่ใช่ทีเดียวสิ
รวบเป็นชิ้นเดียว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวมีให้ให้ดูดีกว่าอ่าไม่ไม่พูด
อ่าไม่ต้องรีบหรอกคนนี้เขาเขาคิดมาแล้วเขาคิดมาแล้ว
ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะแล้ว
บอกใบ้ได้ไหมว่าเป็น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 อะไรอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงผมยังไม่รู้เลยเนี่ยถ้าพี่ใบ้เนี่ยผมรู้แล้วนะผมปิดหูก่อน
เออ เอ้ยผม
ขึ้นต้นด้วยขึ้นต้นด้วยตัว อะไร
ยังยังยังไม่ได้ขนาดนั้นครับเดี๋ยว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 รอดูเดี๋ยวผมอยากให้เซอร์ไพรส์เหมือนตอนที่ผมเซอร์ไพรส์แหวนเขา
ขึ้นต้นด้วยตัวคันจิฮะ เอาเลยบอกว่าขึ้นต้นด้วยเอาเลยบอกขึ้นต้นด้วยตัวคันจิเป็นภาษาญี่ปุ่น
เออ
แต่เขาเซอร์ไพรส์ผมผมก็จับเขาได้ตลอดเลยนะ
เดี๋ยวผมเป็นขันครับ
เผลอๆผมรู้แล้วเนี่ยที่รอสั่งมาน่าจะรอมาจากจีน
ไว้อาบน้ำ
เราจากจากจีนเลย
ไม่แต่ว่า
ไม่ผมรู้ผมรู้
อันนั้นเป็นแค่แค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เขาครับเดี๋ยวรอดูมันมันมีหลายมันมีหลายชิ้นอยู่ที่ไม่ใช่แบบแค่ของขวัญวันเกิดเขาอะไรอย่างงี้
อ่า ไม่คาดหวัง
ไม่ทัน
คือผมแค่รู้สึกว่าจริงๆอ่ะคนคนให้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามผมก็รู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นของเล็กๆน้อยๆคือถ้าถ้าเราแค่ให้กันเฉยๆอ่ะมันคือแค่นึกถึงกันก็พอแล้วอะไรเงี้ยสมมติว่าวันนี้ผมมีของมาให้มันแค่เรารู้สึกว่าเออนึกถึงเราแล้วมันไม่ได้สำคัญที่ของ <laughs> ไม่ไม่เป็นไรจริงๆผมแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญที่ของสมมุติแค่วันนี้สมมติมันเป็นวันเกิดเราแค่มาเราก็ดีใจแล้วแต่แค่แบบ สมมติว่าจริงๆวันนี้มันเป็นวันสำคัญของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแค่คุณมาเราก็ดีใจแล้วอะมันไม่ได้แบบว่าต้องมีของหรือของราคาแพงมันไม่ได้วัดมูลค่าเลยนะมันอยู่ที่แบบความใส่ใจมากกว่าอืม
อืม
ไม่ใช่
ครับเดี๋ยวรอดูรอดู
เห็นว่าปีนี้เรามี fan meet ไปหลายประเทศเลยแบบในโซนเอเชียทั้งเกาหลีเห็นไหมว่าแผนปีหน้าเนี่ยอาจจะไปยุโรปด้วยใช่ไหมครับ
ครับ นะมีไปอเมริกาครับใช่ครับ
อุ๊ย
โชว์มันจะแตกต่างจากอ่าเอเชียยังไงบ้างครับ spoil หน่อยครับ
อุ๊ยไม่ต่างฮะ
โอ้
<laughs> ล้อเล่น
ที่ต่างนิดนึง
มันจะมีบ้างเป็นกลิมิกของแต่ละประเทศ
กิมมิคใช่ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะมีอ่าเรื่องลิขสิทธิ์มันจะได้หรือเปล่าแค่นั้นเองฮะจริงๆอยากโชว์มากแต่อวบรถอ่ะ
อืม
พวกเราสองคนคือพร้อมที่จะเสิร์ฟมาก
อืม ถูกต้อง
ใช่ แต่ว่าไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่า เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะอะไรอะ
เอ้ย
spoil ไปก่อนเผื่อมีอะไร
ใช่ก็เต็มที่อยู่แล้วครับก็นั่นแหละเดี๋ยวก็รู้ดูแต่ละเพลงดูแต่ละประเทศที่เราไปกันมาก็จะจะมีกิมมิคพิเศษพิเศษให้ในแต่ละแต่ละเมืองที่ไป
ว่ารอบนี้ไปก็ร้อง New York Concrete Jungle
นี่
นี่เลย
ติดลิขสิทธิ์แล้วตอนนี้
ไม่เป็นไรครับวันนี้เราเป็นสื่อพี
ครับ
อาร์
ครับ
โอเคโอ้โหตอนนี้ฟิตหุ่นมามีอะไรหรือเปล่าปีหน้า
อ๋อ
บอกไว้หน่อยได้ไหมซีรีส์
ฟิตหุ่นเหรอครับก็ซีรีส์เลยครับเดี๋ยวรอดูในซีรีส์ก็ตอนนี้ก็เหมือนค่อยๆซึมซับเป็นของการเป็นตัวละครค่อยๆแบบพัฒนาร่างกายหรือว่าจิตใจข้างในอ่าพยายามแบบตอนนี้กำลังซึมเป็นคุณพีมอยู่อ่า
เดี๋ยวรอดูปีหน้าเลยนะครับให้ทั้งคู่สุดท้ายให้ทั้งคู่ฝากผลงานเลยครับทั้งซีรีส์ด้วย
ได้ ครับผมก็พูดถึงซีรีส์นะครับผมก็ยังไงก็ฝากดูซีรีส์ The Wicked Game ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นซีรีส์คู่ของพวกเราทั้งสองคนก็ตอนนี้
ครับ
process ก็เริ่มกันไปแล้วเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวก็ได้เห็นแน่นอนครับในจอทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
ครับก็ปลายปีนี้นะครับผมก็ใครยังไม่ดู สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันรันก็ไปดูได้นะครับ หนังจาก จี ดี เอช นะครับผมแล้วว่าแล้วก็จาก Disney Mufasa The Lion King นะครับผมพากย์เป็นให้เสียงเป็นทาก้ากับสกานะครับ
อืม
ดูแบบพากย์ไทยนะครับ ถึงจะได้ยินเสียงผมนะฮะ ถ้าไปดูเป็นภาพฝรั่งเนี่ยผมพากย์เป็นภาษาอังกฤษไม่เป็นนะฮะ
เออ เอ๊ะ
ภาคภาคไทยนะครับก็จะไปฟังเสียงผมได้
ครับ
หรือว่าไปฟังใน Spotify ได้นะครับ ก็จะมีอัลบั้มของ Disney Mufasa ภาษาไทยนะครับ
อื ม
ผมก็ร้องเพลง Brother We Trade กับ We Go Together แล้วก็ I Wanted to
ครับ
I always wanted a brother นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเพลงละลายด้วยนะครับ ผมก็เรียกได้ว่ามุ่งสู่ สาม ล้านวิวแล้ว คือ
อืม
ฟังกันจากผมว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะเคยฟังกันแล้วแหละ ก็ไปฟังเปิดซ้ำๆอีกได้ ก็มีแบบ special นู่นนี่นั่นพิเศษเยอะแยะมากมาย
special พิเศษด้วย
ใช่ ส่วนผลงานปีหน้าพวกเราก็รอรับชมกันได้เลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพลง ซีรีส์อะไรพวกนี้เดี๋ยวมากันให้ควัก
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ๆ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่พี่
สวัสดีปีใหม่นะ
สู้ๆครับ